ก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะวันนี้ก็เจอกับต้าไมโครเสมิง Excavator อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็วันที่สิบแล้วเนาะนะครับวันที่สิบเดือนสิบนะครับเลขสวยนะครับหกสามนะครับ วันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมทุกท่านเนาะไปดูกับงานของเจ้าโกเบนะครับ SK หนึ่งร้อยสี่สิบ LC Super Game เช่นเคยนะกับพี่เดียวกับทีมงานน้องแท็กเตอร์นะครับผมนะครับ ช่วงเช้าๆครับอากาศดีครับฝนไม่ตกวันนี้นะครับผมอากาศดีมากนะครับ เดี๋ยวพาไปนะครับ ตอนนี้พี่เดียวก็เติมน้ำมันอยู่กับน้องอองอยู่นะครับผม เดี๋ยวเราค่อยเดินทางไปนะครับนะเคลื่อนนะครับรถไปแล้วนะครับ เดี๋ยวไปชมหน้างานกันเนาะว่าอาจารย์เดียววันนี้จะทำอะไรบ้างนะครับผม เดี๋ยวค่อยติดตามชมครับผมเดี๋ยวไปกับเจเลเทคเตอร์เนาะนะครับฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวไปกันเลยครับผมไปครับได้เวลาแล้วได้เวลานะครับตาเลนะครับตาเลไปเลยครับผมทางนี้นะครับ ได้เวลาแล้วครับเนี่ยครับจานเลกับเลเทคเตอร์ครับกับต้านะครับเป็นคนเมืองเนาะ เดี๋ยวไปหาพี่เดียวกันถือลงไปด้วยครับเดี๋ยวฝนตกบรรยากาศนะครับพี่น้อง โอ้โห บรรยากาศโน่นโน่นโน่นนะครับ ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่เข้ามากดติดตาม subscribe นะครับ ตอนนี้ก็พันหกร้อยสามคนแล้วเนาะก็มีความสุขครับวันนี้คนกด subscribe ถึงพันหกแล้วนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับ ตาไมโครสเมืองนะครับ ก็จะนำพาความสนุกสนานนะครับ ความรู้ เรื่องเกี่ยวกับรถเบ็คโคนะครับหน้างานให้มาดูเนาะในงานเขาทำกันเนาะเอาไปชมกันครับผม ไปเลยไปเลย
มันทุกคนนานเลยวันนี้ นี่ครับผม
นี่
ไปไปด้วยไหมไปไหมไปไหม ร้อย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 
ผมมาถึงแล้วครับ อาจารย์เลอยู่ไหน
นี่ครับผม
ดีครับดีครับ ดีครับท่านผู้ชมทุกท่านเนาะเนี่ยอาจารย์เลอยู่ข้างหลัง นะครับ ก็มาหาอาจารย์เดียวครับ หรือพี่เดียวเนาะนะครับ โอ้มาดูมาดูกันโน่นโน่นโน่น ฝนก็จะตกอีกแล้วฝนมาแล้วครับ ฝั่งโน้นนะครับ ฝั่งนครนะครับ นครสุอ่านครศรีธรรมราชเนาะฝั่งข้างล่างนี้เป็นนครศรีธรรมราชฝั่งข้างบนนั่นคือภาคเหนือนะครับ ภาคใต้อยู่ฝั่งนี้นะครับ ตอนนี้เราอยู่ในสุราษฎร์นะครับ นะเอางาน งานปิดทางน้ำครับ วันนี้นะครับ โอ้งานเยอะงานเยอะ งานงอกเหมือนเดิมครับ ตาม step งานนะครับ ทำงานเล็กๆ เริ่มแรกเกา slope ก่อนไปเอามางานเพิ่มขึ้นไปเรื่อยครับ นะครับ มา มาดูกัน โอ้งานใหญ่เลยครับนี่ เอฟ ซี ทุกท่าน งานใหญ่นะนี่ ปิดทางน้ำนี่หมดเลยครับ โอ้ เพิ่งเห็นเพิ่งเห็น ฮะ ตรงนี้ตรงนี้ เนี่ย ตรงนี้วานเนี่ย ตรงนี้ นี่ฝั่งนี้นี่บ่อนี้ก็มีนี่เยอะ เนี่ยอาจารย์เลครับ เสี่ยเลเสี่ยเล เดินทางมาแล้ว ทะเลอยู่ไหนต้าต้องอยู่นั่นนะครับ เอา โอ้ งานใหญ่เลยนี่ โอ้ รูปเสร็จแล้วครับเมื่อเช้านี้ลงไปแล้วโอ้ เรียบเลยกิ๊บเลยวานนี้เจอฝน ท่านผู้ชมวานนี้เจอฝน โอ้โห เอ้าเมื่อก่อนมันคันขาดป่ะครับนี่ อ๋อเคยปิดแล้วครับพี่น้องปิดแล้วปิดแล้ว โอ้ โยนดินตุ้มตับเลย ลูกพี่ โอ้ งานใหญ่งานใหญ่ งานใหญ่ท่านผู้ชม เดี๋ยวเจอฝนอีกแล้ว โอ้ อัดเต็มอุ้มเลยเนี่ย โอ้ เนี่ยทางนี้เลยสลัดแปดที่นี่นะครับโอ้ปิดทางน้ำแล้วครับท่านผู้ชมโอ้ โทรศัพท์ใหม่ครับโทรศัพท์ใหม่อยู่ข้างในครับโอ้ ดูการวุมสวิง โอ้โห อ๋อเล่ เมื่อก่อนไอ้ตัวนี้มันทางมันมันขาดวะ เป็นคลองอ๋อคลองคลองไปเส้นนี้อ่ะ
ไปนี่เพื่อเอาน้ำเอาน้ำฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้นะ
บ่ อ๋อเออ
เอาน้ำจืดฝั่งนี้เลยฝั่งนี้เลย
เออ
ก็เปลี่ยนแล้ว
อ๋อทีนี้เขาจะเขาจะบล็อก อ๋อ ท่านผู้ชมเนี่ยครับอาจารย์ต้องถามอาจารย์เลนะหรือเลเทเตอร์เนาะนะครับจะรู้ดีกว่าผมนะเพราะว่า เขาอยู่มาก่อนนะเส้นนี้นะครับ ภาพนี้เดี๋ยวถ่ายภาพเก็บไว้นะครับตอนนี้เราก็อยู่กับเจ้า Kobe SK หนึ่งร้อยสี่สิบ LC Super M นะครับนะครับ ทีมงานน้องเช่นเดิมเนาะนะครับอยู่กับพี่เดียวเหมือนเดิมนะครับงานปิดทางน้ำบล็อกนะครับบล็อกทางน้ำเนาะ บล็อกไม่ใช่บล็อกธรรมดาบล็อกอย่างใหญ่เลยงานใหญ่ด้วยนะครับ เดี๋ยวมาชมผลงานแกเสร็จแล้วพี่น้องเมื่อวานนี้ตรงนี้มีที่มาที่ไปนะเมื่อวานนี้นะจำกันได้ไหมในคลิป ถ้าสงสัยไปดูคลิป กลับไปดูคลิปนะพี่น้องนะจะสนุกสนานกันเลยแหละคลิปนี้ตรงนี้ โอ้ น่าจะไม่รอดครับวันนี้น่าจะเจอฝนอีกนะ โอ้ สวยเนาะ Super XM นะครับ โอ้ ปิดนะครับปิดระบบน้ำตอนนี้คือปรับปรุงระบบน้ำชุดใหญ่เลยครับ โอ้น้ำสวยมากเลยครับก็ทิศฝั่งนั้นนะครับใสมากเลยนะ ท่านผู้ชม โอ้สวยสวยสวยเดี๋ยวเข้าไปดู ท่านผู้ชม นะครับ โอ้ปิดใช้เวลาพอสมควรเดี๋ยวก็เสร็จนะครับเดี๋ยวพักเที่ยงกินข้าวก่อนนะ เดี๋ยวกินข้าวกับพี่เดียวก่อนนะครับเดี๋ยว ไปแล้วไปแล้วเอาไปแล้ว เผลอไม่ได้ลงไปอีกแล้วโอ้ย ท่านผู้ชม โอ้เนี่ยปิดทางน้ำปลาเยอะเลยตรงนี้ครับ โอ้ อัดเต็มอุ้มอัดเต็มอุ้มอัดเต็มอุ้ม ไปแล้วไปแล้ว โอ้นี่คือวิธีการปิดทางน้ำเนาะนะครับ การทอยดินนะครับโอ้ แบกสายแบกเลยเนี่ยวันนี้ ดินเหนียวเหนียวแบบนี้เนี่ยโอ้โห ก็จะเที่ยงแล้วครับ ตอนนี้ก็เวลาจะเที่ยงแล้วนะท่านผู้ชมก็ตอนนี้เราก็อยู่ในเขตสุราษฎร์ธานีนะครับเนาะกาญจนดิษฐ์เนาะนายกคันฟาร์มฟาร์มกุ้งนะครับ ก็ขอ ทุกท่านนะที่เข้ามาติดตามก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe นะครับต้าไม่คนเสมิงนะนะครับกับทาง TikTok ก็ต้าไม่คนเสมิงนะครับอาจารย์เลด้วยนะครับเลเทคเตอร์นะครับทีมงานพวกเราสนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้ครับ งานปิดบล็อกทางน้ำนะครับงานเพิ่มมาเรื่อยนะครับ วันนี้น่าจะเสร็จไหมครับอาจารย์ อาจารย์ วันนี้เสร็จไหม เสร็จ
น่าเสร็จครับ
น่าเสร็จนะครับอาจารย์บอก
ดูงานดินขนาดนี้ น่าจะเสร็จ แต่บ่ายสอง
โอเคครับผม ตอนนี้อาจารย์ตรวจงานแล้วครับอาจารย์เล ฮะ ตรงไหนครับ
ฝั่งนี้จะเอาน้ำจืดเข้ามาพี่
ครับผม นี่คือการตรวจงานนะ
ถ้าเป็นดินลงกลางนะแหวะ
อ่า ครับ
เอาละ พันกว่าไร่
โอเคครับผม ขอ
พันกว่าไร่พี่
โอ้โห ดูครับดูต้องเก็บภาพครับจานเลมาวันนี้นะครับหายากนะครับ โอ้โห เอาดูพี่เดียวกันต่อครับเดี๋ยวก็พักเที่ยงแล้วท่านผู้ชม ตอนนี้ก็เวลา งานแบบนี้ก็งานสบายเขาเลยแหละเจ้าโกเบครับโอ้โหร้อยสี่สิบเนาะ รถขุดขนาดกลางนะครับ สี่ศูนย์มิตซูบิชิเนาะเก้าสิบสามแรงม้านะครับ น้ำหนักอยู่ที่สิบสามตันนะครับสามตันเจ็ดนะ โอ้โห สามตันหกแล้วพี่น้องบวกคนขับก็สิบสี่ตันพอดีนะครับกับน้ำมันนะครับ น้ำมันก็ สองร้อยเจ็ดสิบห้าลิตรเนาะเต็มถังนะครับปั๊ม เค สาม วี นะครับ ใบแท็กเจ็ดสิบเซนนะครับ Roller เจ็ดตัว carrier หนึ่งตัวนะครับ boom arm เสริมสามแฉกนะครับนั่นนะเสริมมานะครับรุ่นนี้นะนะครับ บุ้งกี ศูนย์จุดหก นะครับ ระบบนำทาง จี พี เอส นะครับติดตามกับผลการทำงานเนาะนะครับรุ่นนี้ก็ถือว่า มาเกือบครบนะครับ นะครับ ต่อไปรุ่นขนาดกลางตัวนี้น่าจะมีกล้องหลังแล้วต่อไปนะครับ Super XM ก็คือรุ่นแปดนะครับคือรุ่นล่าสุดของค่ายโกเบเนาะนะครับ เดี๋ยว Mark สิบ Mark อะไรเขาก็มีแล้วตัวสองร้อยแต่ของ สิบสี่ตันยังไม่มีเนาะนะครับยังไม่มายังใช้รุ่นนี้กันอยู่นะครับ รุ่นยอดนิยมครับ Super Super X Super XM นะครับ สวยเลยนะครับ พอเรามาดูใกล้ๆมันจะใหญ่ทันทีนะพี่น้องนะนะครับ
หอนแล้วอ่ะหวังนี่
หอนแล้วใช่ไหม
น่ากลัว
เออเริ่มมีเสียงหอนนะ อ๋อเริ่มเลย เริ่มหอนดังนะ พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน นะครับผมก็ไฟสวิง
ไอ้ไอ้ยะช่างเข้ามาดูหน่อย
ได้ครับ
ดูรถหน่อย
ได้ได้ได้
พี่โทรหาเขาหน่อยนะ
โอเคครับ อ่าในหัวสั่งแล้วครับในหัวสั่งแล้วนะครับ ได้ครับ โอ้โห รถสวยครับรถสวยนะครับ
โทรหาพี่บอยยังพี่บอยยัง
ได้ครับ สวิงฟุตฟาสนะพี่น้องนะ เรื่องสวิงเดี๋ยวดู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 นะครับดูรอบการสวิงเนาะ ดูนะเวลาพี่เดี่ยวสวิงกลับมานะพี่น้องวืดฟาดวืดฟาดเลยนะเสียงดูนะ เนี่ย เร็วนะครับเวลาสวิงเนี่ย โอ้โห เอาอีกแล้วอีกแล้วโอ้ย สวยครับสวยท่านผู้ชม ใครที่ยังไม่กดไลค์ก็ต้องกด
ติดตาม
ติดตามนะครับ กด
ใครที่กดติดตามแล้วก็กดไลค์
กดไลค์นะครับ อ๋อบรรยากาศครับฝนก็ทุกวันนี้ตกบ่อยครับท่านผู้ชมตกบ่อยเนาะโอ้โหก็จะได้เจอต้าเลตลอดแหละครับพี่น้องนี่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  นี่ตาเลพี่น้องเอ้ยนะครับ นี่ดูไปนะครับความสุขนะครับพี่น้องนะครับหน้างานนะครับ งานก็ถือว่า
วันวันไม่ทำอะไรได้แต่วิจารณ์ชาวบ้านเขานั่นแหละ
นั่น นั่นได้ยินไหมครับได้ยินอาจารย์เลพูดไหมนะครับ เนี่ยลิขสิทธิ์เข้าแล้วเนี่ยไอ้ยา
วันไม่ทำอะไรได้แต่วิจารณ์ชาวบ้านเขา
อัดเต็มอัดเต็มบุ้ง โอ้โห ดูให้จบครับท่านผู้ชมก่อนพักเที่ยงเนาะ เดี๋ยวพาไปกินข้าวกินน้ำกันก่อน โอ้โห ฟืดฟาดฟืดฟาดครับ โอ้โห
ใช่คอรีนนะพี่ผักส้ม
น่าจะไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
คอรีนเลยน้ำใสอย่างนั้น
ใสสวยเลยแหละ โอ้โหอัดเต็มบุ้งอีกแล้วครับเต็มบุ้งกี โอเคครับผมมาแล้วโอ้โห ไล่ละไล่ละนะครับเดี๋ยว สุดจัดสุดจัดพี่น้องโอ้โหกับพี่เดียวเนาะนะครับ เร็วฟืดฟาดเลยวันนี้นะครับ โอ้โห เดี๋ยวถ่ายมุมสูงให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเนาะนะครับวันนี้เดี๋ยวถ่ายเพราะตอนนี้น้ำมันเริ่มมาแล้วนะครับน้ำเริ่มสวยวิวเริ่มสวยแล้วเดี๋ยวขึ้นมาสูงนั่งชมให้พี่น้องได้ชมกันเนาะ วันนี้เดี๋ยวให้ชมกันมาแล้วมาแล้วครับ มาแล้วมาแล้วโอ้โห โอ้ยโอ้ย จบสวยครับโอ้โห โอ้ย มาบังกล้องอีกแล้วครับโอ้โห เอาโอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวพักกินข้าวกินน้ำก่อนเดี๋ยวเจอกันช่วงบ่าย นะครับก็สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับต้าแมคโครสเมือง Excavator กับเลแท็กเตอร์นะฝากคลิปด้วยครับผม
ครับผม
โอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันนะครับช่วงบ่าย สวัสดีครับ งานยังไม่เสร็จครับเดี๋ยวเจอกันอีกคลิป บ๊ายบาย